เดี๋ยวเอาไหมดู
ก่อนจะจับเชื่อมก็ต้องหาระดับประตูหน้าต่างให้ได้กัน ระดับโครงสร้างคือเมตร 5 เซน เมตร 5 เซนเอาไว้จะติดกระเบื้อง
เชื่อมหน้าต่าง
5 เซน นะ
ครับ
ถ้าเป็นช่างเขาหู้จากแล้วสร้างเขาก็เห็นเท่านี้เขาหู้แล้วเฮ็ดโครงสร้างไว้เมตร 5 เซนเขาได้วัด
อันนี้สำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่
วัด
มือใหม่เดี๋ยวบ่รู้จักกันสิถามอ่ะ
ให้ได้ วัด
มือใหม่บ่รู้จักเขา ต้องเบิ่งเนาะ
ก็ต้องวัด
ช่างหลอดครับ
หน้าต่างก็ต้องเผื่อรั้วด้วย ถ้าเอาเมตรหนึ่งก็ต้องทำไว้เมตร 10 เซนรั้วข้างละ5 เซน ถ้าสูงเมตร 20ก็ทำเป็นสูงเมตร 30เผื่อรั้วข้างละ5 เซนก็เหลือเมตร 20
ฟังช่างอธิบายการจับเชื่อมหน้าต่างครับ
มันต้อง เผื่อรั้วตลอดเวลา
คุณจะติดกระเบื้องนี้ ได้เป็นแล้ว
ถ้าบ่เผื่อรั้วห้องก็ไปบ่ได้ มันจะหน้าต่างเขาสิต่ำ
คือเราหาระดับ ตัวล่างให้ได้ครับครึ่งเอ็นตัวล่างแล้วก็ครึ่งเอ็นตัวบนเนาะ การจับเชื่อมหน้าต่าง
พอไปก็หาศูนย์กลางห้องพอได้ระดับแล้วก็หาศูนย์กลางห้อง
พอได้ระดับ
ว่าห้องจะเอาเท่าไหร่อะ
เอ็นที่เราหาแล้วก็หาศูนย์กลางห้อง
ห้องเมตร 20กว้างเมตร
หน้าต่างครับ
20ก็เอาแค่60
หน้าต่างเราสิเอาเท่าใดหาศูนย์กลางให้ได้ครับ
นี่คือศูนย์กลาง ได้ศูนย์กลางแล้วเราก็ปล่อยดิ่งลงใส่ศูนย์กลาง
นี่ครับ
แล้วมันค่อยได้แบ่งห้องได้
วิธีการ แบ่งห้อง
นี่คือการแบ่งห้องให้มันได้ห้อง
หาดิ่งครับ พอได้แล้วก็ นั่นแหละครับมาร์กไว้
มาเป็นศูนย์กลางเราจะต้องวัดออกจากศูนย์กลางนี่คือ ห้องความกว้างของห้องแต่ละห้อง
อันนี้
ได้แล้วแล้วก็
1 เมตรมันหมอสร้างไอ้หน้าต่างอะ
1 เมตรแต่ว่าเขาเอาไว้เมตรอันนี้ความกว้างนี่เมตร 20ความกว้างความด้านเนี่ยความกว้างเมตร 20เอาไว้60 60ครั้งละ60ให้มันเหลี่ยม จับเสี้ยมเข้ามาแล้วมันเหลือเมตร 20เพื่อจับเสี้ยม2 เซน
จับเชื่อมสองเส้น
เขาก็ต้องเพื่อจับเสี้ยมน้ำเพราะเวลาเขาจับเสี้ยมมาแล้วมันจะเหลืออยู่พอดี ถ้าเอาไว้พอดี วงกบ จับเสี้ยมไม่ได้เขาก็ต้องได้สกัดออกจากน้อยแยกออกตาม หน้าที่ คือหน้าที่คือสร้างเขาก็ต้องแยกออกค่ะจับเสี้ยมไม่ได้อะ
จับเชื่อม จับเชื่อมยังมาวัดอย่างคนพี่แอ๋
นี่ก็ขยับออกมาจากน้อยครับอันนี้มัน
<laughs> จับเชื่อมสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้นะต้องวัดให้ได้ครับ
ค่อยได้กัน
อันดับแรกเราก็นี่นะครับ หาแนวบนรางขึงเอ็นแนวบนรางครับ นี่ครับ เอ็นแนวบนราง อันนี้ราง อันนี้เอ็นตัวบนครับ เขา
หาระดับก่อนให้ได้ระดับ
หาระดับ แล้วก็มาแบ่งห้องกลาง
นะแบ่งห้องได้แล้ววันนี้เขาก็
แบ่งห้องแล้วห้องก็ อันนี้เขาเอิ้นห้องข้างนี่ครับ
ข้างปล่อยดิ่งลงให้เวลาจับเสียม
เวลาจับเชื่อม
มันจะปล่อยดิ่งลงสิดิ่งลงแล้ว
เขาสิได้ครึ่งเอ็นมานะสร้าง
ขึงอินก็ต้องขึง4 เซน
ครับเอ็นครึ่งสี่เส้น
ขึงไว้4 เซนจับเชื่อมตามเอ็น
นี่ครับ ได้ดิ่งแล้วก็ชิดไว้แล้วก็เอาเอ็นมาขึงตรงดิ่งนี่แหละครับ
นี่คันเขาได้เส้นนึงแล้วเขาก็วัดไปว่านะวัดแบ่งออกมานะความกว้างความยาวของห้องก็ได้แล้วเพราะว่าเขาได้ฉากแล้วนี่คือฉากมันแล้ว นี่คือหาฉากได้แล้ววัดได้บ่ยากบ่นะ
เป็นชั้น
วัดตลับเมตรแดงออกไปกว้าง30 เมตร20 เมตรเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไอ้เจ้าของบ้านเพิ่นมาก
ครับ
เนาะ
อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ช่างผู้รู้แล้วก็
ผู้เพิ่นรู้แล้วครับ บ่มีปัญหาผู้ใหม่
รับชม <laughs> ครับ
ผู้ใหม่ก็ศึกษาเอา
มือใหม่ ศึกษาคอมเมนต์บ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้ครับ อันนี้เฮ็ดห้องเสริมสวยเนาะ อันนี้ช่างหลอดนี่มาเฮ็ดปูนครับ แต่ผมเป็น
ได้รอบพร้อมพุ่นแล้ว
ไอ้ภายนอกครับผมเป็น งานเหล็กงานเชื้อราเนาะ งานหลังคา เจ้าของเฮ็ดเองครับ แต่ช่างปูนนี่ต้องเอิ้นช่างหลอดครับมาเฮ็ด
รอบ
ห้องเสริมสวยนี่ว่าที่เฮ็ดรอบครับรอเบิ่งไอ้ เสร็จสีงามบ่งาม ช่างหลอด ถนัดงานปูนครับ แต่กันงานเชื้อรานี่ ผมเฮ็ดเอาเองครับ บ่แม่นช่างหรอกครับแต่ เฮ็ดไป พอได้อยู่ ผมปลาคมเมียงไปครับ ห้องนี่6 เมตรคูณ3 เมตรครับ ความยาวนี่6 เมตรเนาะความกว้าง ด้านหลังด้านไปหาด้านหน้านี่3 เมตรครับเป็นห้องเสริมสวย งบประมาณในตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่หมดอยู่ประมาณ 60,000 นะครับ ประมาณนี้ครับ งบประมาณ ยังบ่ทันได้ รวมก่อฉาบ อันใด ยังบ่ทันได้ฉาบกับ นี่นะครับ ปูกระเบื้อง เรือฉาบปูกระเบื้องแล้วก็ กระจกด้านหน้าครับ กระจก ด้านหน้าแล้วก็หน้าต่างนี่นะครับ ครับด้านหน้าเป็นที่ เบิ่งพวกงานชราเฮ็ดเอาเองหมดครับ งานหลังคา ปูฝ้าภายนอก นี่ช่างหลอดมาเฮ็ดไอ้ปูนให้งานปูน นี่เคาะออกอย่างช่าง
มันล้น
มันล้น อ๋อ
มันล้นเชื่อม
มันล้นเชื่อมก็ต้องเคาะออกครับ
เนี่ยเชื่อม
อันมัน
คือเขาเททับหลังแล้วมันมีกว่าหน้าอีก
โอ้
ก็ต้องเคาะออกเพื่อว่าให้มันจับเป็นลูกเชื่อมได้
ครับ ให้เนี่ยปูนได้หลายเนาะ
นี่เนี่ยปูนนี่มัน
นี่เนี่ยปูนมันล้นมันหลายโพด
มันพอดี
มันพอดีโพด
พอดีโพด
เนี่ยปูนเชื่อมมันสิน้อย
ทุบออกให้มันมีเนี่ยเชื่อมได้ น้อยนึง แต่งเอา คันมันบ่ได้ก็
ได้ดิ่งครับ ดิ่ง ดิ่งทิ่มไว้
ไอ้เป๊ะมันบ่เป๊ะ มันบ่ร้อย มันต้องแต่ง
แตะให้ เคาะออกให้เนี่ยปูนได้เกาะกันดีครับ
หม่องใดที่เขาว่ามันจับเชื่อมบ่ได้ เขาก็แต่งเอา นี่ได้แล้วบ่นะ
นี่รีวิวไอ้จับเชื่อมขอบหน้าต่างเนาะ ทุกอย่างต้องได้แนว ได้ดิ่งได้เอ็นครับ ต้องหาระดับให้ได้ หาระดับได้แล้วก็มาจับเชื่อมสี่มุมนี้แล้วครับ นี่ครับแนวดิ่ง คันมันหนุนกับปูนก็เคาะออกครับ ดิ่ง
เคาะออกดิ่งอ่ะ อย่าเห็นดิ่งมันหนุนปูนเลย เคาะออกไป
เพราะว่าข้างนอกภายนอกเขาได้ฉาบใหม่ให้เขาครับ บ่เป็นหยังครับ
เคาะออกไปเลย บ่เป็นหยัง เนี่ยปูนเขาฉาบใหม่ เคาะเอาให้ได้ดิ่ง นี่ให้มันติดกับเส้นตัวนี้ สองเส้นที่ออกมาจากเสานะ ให้มันติดกันนี่ ให้ดิ่งมันติดได้
กับเส้น
เนี่ย เส้นที่เขาหาลายมา ต้องให้ดิ่งตัวนี้เนี่ย ผ่านมาให้มันต่ำกันพอดี มันที่ได้
บ่ให้มันหนุนมันหยัง
มันที่ได้รูปเดียวกัน ได้ฉากนั้นพอดี มันน้ำรูปน้ำร่างมัน
เบิ่งเพื่อเป็นความรู้เนาะ
นี่มันได้
สำหรับช่างใหม่เนาะ
นี่ได้ดิ่งแล้วอะนะ
ผมก็บ่เก่งทางปูนเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้มารีวิวให้เบิ่ง พอดีช่างหลอดมาเฮ็ดให้เนาะ
นี่
ได้ดิ่งแล้วครึ่งเอ็นครับ นี่นะครับ
ให้มันซ้นกับตัวนี้นะให้มันเพียงกัน
อ๋อ
ให้มันระดับเดียวกับเอ็นตัวเสา
นี่ครับ เอ็น
หัวเอ็นซุ้มนี้
สองตัวนี้ต้องมาชนกันพอดี
ให้มันได้เพียงกันนะเนี่ย ขึ้นไปเอาเทิงตัวนึง
โอเค
เทิงมันติด
ต้องให้เป๊ะครับบ่เป๊ะเดี๋ยว สร้างหน้าต่าง
ทางหน้าต่างที่ให้
ห้องเลยครับคันบ่เป๊ะ
โอเค
ต้องเฮ็ดให้ได้ครับ
เนี่ย
ให้แบบ
ได้แล้วนะนี่เขา
เอ็นเฉียดกันพอดีเลยครับ
ได้พอดีเนี่ยวันนี้ตัวนี้ป่ะนะ
เพราะว่าสร้างโลที่ได้มาเขาก็ได้ประกอบใส่ได้เลยง่ายๆเลยครับ
วันนี้เขาได้ดิ่งทางนี้เขาไม่ต้องไปดิ่งยากตลับเม็ดวัดไปเลย
ครับ หน้าต่างสร้างโลนี่ได้บ่ได้อยู่กับสร้างขึงเอ็นคะสร้างไอ้จับเชื่อมครับ อยู่ตรงนี้ครับคันหน้าต่างสิใส่ได้บ่ได้
เขาบ่ต้องได้ไปดิ่งยากกว่าเขาวัดแล้ว
ครับ
เพราะเขาได้ดิ่งทั้งที่แล้วเขาเอาตลับเม็ดวัดเอาเลย กว้างๆเลย นี่มัดเลยไม่ได้ดิ่งแล้ววะนะ พอมันได้ดิ่งข้างนี้แล้ว พอได้ดิ่งข้างเดียวได้ก็พอ
ดึงข้างเดียวได้โอเคครับ ดึงจากเอ็นตัวบน ลากมาทางพี่สุดได้เอาเลยครับนั่น สุด นั่นนะครับ เอาดึงตลับเมตรมาจากนั่นนะครับ มา
ดึงมาจากฉากทั้งพุ่นได้ฉากแล้ว
สุดตรงนี้ ตัวนั้นดึงมานี่มาสุดอันตรงตอกตะปูไว้นี่เท่าไหร่สร้าง
เม็ด20
เมตร20
แต่ว่าเขาสิเอาแค่เม็ด10เพียโลข้างละ5 เซนก็เหลืออยู่เม็ด10
อ๋อ ครับ
เพราะโลมันข้างละ5 เซนคันบ่ไล่โลให้ ประตูมันที่แคบ ต้องไล่โลออกอีก
เฉลี่ยโลนี่มันข้างละ5 เซนเนาะ
5 เซน โลวงกบประตูหน้าต่างข้างละ5 เซน
ครับ ก็จากนั้นมานี่ครับ
เม็ดยี่
เมตร20โอเคเมตร20อยู่ตรงนี้ก็มาร์กไว้เลยครับ นี่ครับ ครึ่งเอาเลยครับ
มันได้ฉากหมดแล้วห้องบ่ได้ยาก ฉากขอได้หาฉากตรงนั้นได้
ถึงแนวดึงดิ่งครับ ฟังพุ่นดิ่งเรียบร้อยแล้วก็ทางนี้ก็ลากตลับเมตรเอาเลยครับ
นี่ บ่ได้ดิ่ง
บ่ได้ดิ่ง
มันได้ดิ่งทางนี้แล้ว
ครับ
ปึ๊บนั่นผ่านเดี๋ยวตัวเทิงกด อยากออกอันนี้ติดอ่ะ อยากออก ผ่านพอดี
เห็นต้องเฉียดๆกันพอดีครับ บ่ให้เบียด
วันนี้ทบทวนไหมวะนะ
อันนี้ทบทวน
ไปต้องให้มันได้ฉาก
ก่อนจะไปต้องดึงตลับเมตรเบิ่งไม้ก่อนครับว่าเป๊ะบ่
เอาเป๊ะเป๊ะ โยกหน่อยนึงเอาค้อนไหมนะ ค้อนดูโยกมาหน่อยนึง ห่างประมาณ2 มิล 3 มิลเท่านั้น
คันบ่ได้ก็คือ
บ่ได้ก็ตีเข้าหาเส้น
ตีเข้าหาเส้นครับ ต้องทวนครับ
ทวนก่อน
งานทุกอย่างต้องทวนครับ
คันบ่ทวนผิดเบิด
ครับ มันบ่ 100% เนาะคันเอาเทื่อเดียว พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทวนเบิ่ง ว่าได้บ่
หนึ่ง
นี่นะครับน่าที่ได้
นี่ได้เป๊ะ
โอเคเป๊ะ งานทุกอย่างต้องทวนครับ คันบ่ทวนเนาะคันเฮ็ดไปแล้วมันแก้ยากครับคันบ่ถูกบ่แม่น ก่อนที่ ลงมือนี่ต้องทวนเบิ่งให้ดีครับ แม่นว่าวัดเอาทีเดียวมันบ่เป๊ะปานนั้นครับ บางเที่ยมันก็มีหลงมีลืมเนาะ ต้องทวนให้ดีๆก่อนที่เพราะว่ามันเป็นปูน เฮ็ดบ่ถูกคือทุบทิ่มครับ
โอเค
โอเค
นี่ตัวเนี้ย ใต้ก่อนนะ
นี่ครับการจับเชื่อมเนาะ จับเชื่อมต้องทวนนี่ตัวล่างครับ ผ่านบ่
ล่างพอดีวะเม็ด20
ตัวล่างเม็ด20พอดีครับ
เม็ด20โอเคครับ เม็ด20
เม็ด20
ครับตัวเทิง
ตัวเทิง
เม็ด10
ถึงเม็ด10ครับจากบนลงล่าง
ดีอยู่เม็ด10
เม็ด10ครับ
เม็ด10
โอเคทวนครับนี่คือการทวน
นี่ก็คือเม็ดมันต้องเม็ด10เบิด
นี่ต้องเม็ด10ครับซ้ายขวาต้อง
เรียบร้อย
นี่คือจบแล้วครับการขึงเอ็นจับเชื่อมเนาะ
ต่อไปก็คือการจับเนื้อมันนะ
โอเคครับขอบคุณครับที่รับชม ท่านบ่เข้าใจตรงใดคอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ